สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
มาทำตามสัญญาอิคคิวซังบอกว่าจะพาท่านผู้ชมไปไหนนะ
ไป <coughs> ไปเลยนะ ไปหาบัวหิมะนะ
ไปสวนบัวหิมะนั่นเองไปดูวิธีการขุดเขาเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ ครับ
ขุดเสร็จแล้วจะขนออกมากันยังไง แล้วก็ใช้วิธีไหนในการลากบัวหิมะออกมาจากเขาที่อยู่บนยอดเขากันเนาะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เป็นคลิปแรกของปีนี้เลย และฤดูกาลนี้เลยสำหรับบัวหิมะน้อยอิคคิวซังเนาะซึ่งปีนี้ราคาก็ไม่ได้สูงมากจนแบบซื้อไม่ได้นะราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะอิคคิวซังเนาะซึ่งปีนี้เราก็กะจะขายกันอยู่ที่ประมาณอ่าสามโลหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าณตอนนี้เรายังไม่มีผลผลิตนะ ถามว่าพร้อมจะขายไหมพร้อมอยู่แต่ว่ามันยังรสชาติมันยังไม่ได้ใช่มันยังไม่หวานมากพอมันยังไม่หวานมากปุ๊บเราก็เลยอ่ายังไม่อยากให้ท่านผู้ชมได้กินของที่มันแบบไม่โอเคเท่าไหร่เนาะดังนั้น
ไม่เห็นหวาน เรา
เอาช่วงนี้เอาอะโวคาโดอะโวคาโดไปก่อนเนาะ
ครับ
สายพันธุ์เดียวที่เราขายก็คือสายพันธุ์
เฮส
แฮชเท่านั้นเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
สายพันธุ์อื่นถามว่าเราอยากจะขายไหมอยากอยู่แต่ว่าคุณภาพเวลาเราส่งไปอ่ะกลัวมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะ
ครับพ่อ
ดังนั้น เราก็ขออนุญาตท่านผู้ชมครับ
เนี่ยตรงเนี้ยถ้าโดนถ้าโดนคือแสบปวดแสบร้อนมาก
อ๋อใช้เรียกเขาเรียกว่าต้นหานช้างร้องนั่นเองท่านผู้ชมแบบนี้ก็คือเป็นต้นไม้มีพิษนะเวลาเข้าป่าเนี่ยต้องรู้จักต้นไม้ด้วยเนาะ
ใบใหญ่มาก พ่อครับ เราต้องฟันมันทิ้ง
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าเราเข้าป่าแล้วไม่รู้จักพืชพันธุ์ที่มันอ่าเป็นไม้ป่าเนี่ยที่มันมีพิษเนี่ยเวลาเข้าป่าเราก็อาจจะเจอพิษของมันนะฮะเหมือนเราไปเที่ยวทะเลไปเจอแมงกะพรุนเนาะมันก็มีโอกาสที่จะโดนพิษของมันได้ง่ายๆ
พ่อครับ
ครับ
ไปครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ
โอเคดังนั้นเราไปกันดีกว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปกันครับ
ไปกันครับ
ไปครับท่านผู้ชมกับเส้นทางการเดินทางของเราวันนี้ไม่ง่ายเลยเนาะอิคคิวซังเนาะ
นี่เส้นที่หนึ่ง
ต้องเร่งเครื่องขึ้นไปโอ้โอ้โห
แรงมาก แรงมาก
โอ้ยวันนี้รถเราขึ้นได้ยังมีอีกเนินหนึ่งยังมีอีกเนินหนึ่ง
เนื้อนี้แหละ
เนินนี้เนินนี้เอาขยับมาใกล้ๆโอ้โหตากล้องก็ต้องสู้ชีวิตมากท่านผู้ชมกอดพ่อแน่นๆนะ
ได้ นี่คันนี้แรงนะ
โอ้ยรถเราแรงเหลือเกิน
นี่เนื้อนี้แหละ
ได้ไหมได้ไหมโอ้ยได้
โอ้ย
โอ้ยวันนี้เราไม่ได้ลงรถโอ้ยรถเราแรงมากนะคิดซะเนาะ
เอาเรื่อง ครับ
บวกกับเราดันมาจากข้างล่างขึ้นมาเลยนี่
ดีนะเราเร่งเครื่องข้างล่างมา
เราไป โอ้โหนี่ฮะบรรยากาศทางไปสวนบัวหิมะนะไม่รู้ว่า
มีคนขุดไหม
มีคนขุดไหมนะแต่ว่าที่บ้านหลวงตอนนี้ขุดกันสนั่นเลยฮะบัวหิมะคือแบบเอออิคคิวซังบอกอยากมาสวนปังมะไม่รู้ว่าจะทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังหรือเปล่านะ ไปงั้นเราไปหาแหล่งที่เขาขุดกันดีกว่าเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
นะฮะอิคคิวซังจะได้ไม่ต้องถือกล้องแบบลำบาก วันนี้ตากล้องของเราคืออิคคิวซังนะ นี่ที่เราเห็นนั่นคือต้นอะไรอิคคิวซังข้างหน้าเนี่ย
ต้นมะนาวหวาน
โอ้ใช่ครับต้นมะนาวหวานนั่นเอง ส่วนไหนจะขุดเนาะ ส่วนนี้จะขุดหรือไม่เดี๋ยวตามอิคคิวซังไว้ฮะ
เมื่อวันก่อนนี้เราไปถึงเราไปถึงที่ตรงนู้นเลยแหละ
อืม ไปถึงชายแดนเลยใช่ไหม
ครับ
ไปดูกันว่า มีไม่มีก็ลุ้นเนาะ
ครับ
เราไปลุ้นกันฮะว่า จะมีใครขุดบัวหิมะหรือเปล่านะวันนี้นะ โอ้โห รถวิ่งเกียร์เดียว เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวนะ ไปที่ซังเราไปข้างในนั่นดีกว่าไปกันครับ
แรงครับ ไปแล้ว
ไปท่านผู้ชมเราได้ไกด์ เราไม่รู้ว่าสวนไหนขุดวันนี้ก็เลย น้องเขามาพอดีเขาบอกพี่จะไปเที่ยวสวนเลย ผมก็เลยบอกว่าใช่ใช่ไหมคิวซัง
ใช่ครับ
โอ้ยเส้นทาง โคตรชันเลย โอ้
ชันแต่เราก็ไปได้
ย วันนี้รถเราแรงเนาะ
ครับ
เส้นทาง เส้นนี้เราไม่เคยได้ขึ้นมาโอ้ยนี่กระลำ กระลำหัวใจ
โอ้ทางชันขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้ทางชัน เส้นนี้ชันมาก โอ้นี่เจ้านี้ขุด ถึงแล้วถึงแล้วนี่ตามมา <laughs> ตามมา
ทางดินด้วย
ทางดินละ
ด้วย
โอ้ถ้าพี่เขาไม่มานี่คือ เราก็ไม่เห็นทางแล้วพี่ซัง
ฮะ
มา โอ้ลื่นนะเนี่ยลื่น
ตรงนี้ลื่นนะ
ลื่นลื่น โอ้โหรุยกันแบบนี้เลยฮะ ดูนี่บัวหิมะไอหัวเล็กๆนี่เขาไม่เอาเลยอ่ะ ยาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปท่านผู้ชม
เสียดายอยู่นะ
ไปดูกันครับ ข้างข้างในนู่นเขาบอกว่าเมื่อ พี่ไม่เห็นหรอกว่ะ <laughs> นี่มาอีกซัง นี่ท่านผู้ชม โอ้
ตอนนี้ก็ขี้เสาก็สูง
อ๋อนี่ของพี่สาวเนาะไอหัวเล็กๆอย่างนี้ไม่เอาแล้วเนาะ
ไม่ออกแล้วครับพี่
ทิ้งแล้วกะ โอ้ใครอยากมาเก็บจากสวนก็มาเก็บได้เลยนะท่านผู้ชม ดู อันนี้ก็ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่ อันนี้
ยังไม่ได้เก็บใส่กระสอบก้า
ไม่ออกแล้วพี่
ไม่เอาละ
เน่าครับพี่ ที่เช้านะเน่านะพี่
โอ้ย
มันเน่าแล้วพี่
มันอ๋อถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ไม่เอาแล้วเนาะ
อันนี้สุกไม่เหมือนกันพี่
โอ้
ตัววิ่งเหนียวครับ
โอ้ไปอีกซัง
พอ
มากระเป๋าอีกซังบอกกระเป๋าหนัก
มาเออ พอมาเป็นไงลองปอกดูว่าเนื้อมันฉ่ำไหม
โอ้โหอีกซังจะปอกให้ท่านผู้ชมดูดูวิวท่านผู้ชม ฝั่งนู้นนั่นคือดอยบ้านหลวงเนาะอีกซังเนาะ
ครับ
เขาแหลมถ้าเราอยู่ตรงหน้าบ้านของเราจะเห็นเขาที่อยู่ด้านหน้าของเรานี้จะเป็นเขา อ่า กลมๆแต่พอมาอยู่ฝั่งนี้เออเขาเหลี่ยมๆพอมาอยู่ฝั่งนี้จะเป็นเขาแบบกลมๆนะผู้ชม เนาะ โอ้
เอามีดมาด้วยวันนี้
อิคคิวซังเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลย มามาปอกดูเนื้อสิเนื้อเป็นยังไงบ้าง
ตรงไหนดี
เอาเลยตรงไหนก็ได้
ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ไม่ลูกต้องปาดขึ้นมาฟีดขึ้นมาอย่างนี้เลย เออแบบนั้นแหละ นี่โอ้เนื้อเหลืองแล้วนะ
โอ้ย เนื้อเหลืองกำลังพอดี
นี่ ไว้เนื้อเหลืองอยู่มาเดี๋ยวพ่อปอกให้อีกซังปอก ไม่ได้ดั่งใจมา นี่เวลาปอกเขาจะปอกกันแบบนี้ นี่ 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 นี่
เมื่อก่อนนี่ลูกนี่คือกิน ลูกจำได้ลูกกินอยู่
ลูกกินอยู่ใช่ไหม
ใช่อร่อย
ปีนี้อ่ะอันนี้คือลูกแรกของอีกซังที่จะได้กินนะผู้ชม นี่ เราปอกแบบไม่เสียดายนะเพราะว่าอะไร ฮะ
ปันนี้นี่เราไม่เอา
<laughs> จะกินดินได้ไหม
ฮะ
จะกินดินดินได้ไหม
ไม่อะ
<laughs>
เดี๋ยวเปื้อนหมดเลยไม่ได้กิน
ฮะ เดี๋ยวเปื้อนหมดไม่ได้กิน
ใช่
นี่ปอกกันแบบนี้เวลาปอก
พ่อนี่ไม่ปอก
ไหน
นี่
มันเป็นแมงเราก็จะ
เฉาะเข้าไป
ใช่
ออมออกมา
นี่ นี่ เอาใหญ่ๆสวยๆ เดี๋ยวเราจะไปเอาลูกใหญ่ๆสวยๆนู่นเขากำลังปอกอยู่ นี่ที่แน่ๆคือพี่น้องคิดซังเนาะ
ครับ
ลูกนี้ก่อน นี่ ฉ่ำหรือไม่อันนี้คือลูกแรกที่จะได้กินปีนี้เลยนะเนี่ย มา เอาถือ รสชาติมันจะเป็นยังไง จัดไป
อือ
ยังไงอะหวานแล้วเหรอ รสชาติเป็นไง กรอบฉ่ำน้ำเยอะ
แต่ว่าไม่หวานพอ
แต่ยังไม่หวานมากใช่ไหม
ครับ
มันต้องรออีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะคิดซังเนาะ
สองเดือน
ประมาณสองเดือนนู่นแหละนู่นสีมาตามมาท่านผู้ชมสีของมันยัง ยังไม่เต็มที่นะแต่ว่าเขาก็ขุดกันแล้วแหละ นี่ดูอันนี้คือเนื้อของมัน อันนี้มาก นะ มีดคือ เนาะ อือหือเต็มปากเต็มคำนะท่านผู้ชม
หวานครับ
อ๋อเริ่มเริ่มมาละความหวานเริ่มมาแล้วใช่ไหม อ่ะชิม อันนี้คืออีกลูกหนึ่งลองชิมซิว่ามันต่างกันไหม อันนี้คือขุดใหม่ๆวันนี้เลยนะ ยังไม่ทันเห็นเขาขุดเลย กินก่อนละ ยังไม่ทันเขาอันนั้นเลยกินก่อนละอันนี้เป็นไงรสชาติ มา
ก็เหมือนกันครับ
อันไหนอันไหนหวานกว่ากันสองข้าง
สองอันเลยครับ
อ๋อพอกันเลยมา
อ่าพอแล้วนะ
เดี๋ยวลองชิมลูกนี้ท่านผู้ชม อืม หวานแล้วนะท่านผู้ชม หวานแล้วนะ เนาะ หวานแล้ว
พี่ก็ยังไม่
แต่ก็
พี่ยังไม่ถึงแล้วพี่ไม่หวานเท่าไหร่นะต้องดึงหน้า
อืม ถ้าจะให้หวานจริงๆต้องเดือนหน้าเนาะ
เออต้องดึงหน้าพี่
เดือนนี้น้ำมันยังเยอะอยู่เนาะ
ใช่ครับพี่ว่าฝน
เพราะว่าฝนมันตกอยู่
ใช่พี่
อย่างเมื่อวานนี้ก็ตกหนักมาก
ครับผม
ดู วันนี้คนขุดของเรานู่นฮะ เวลาขุดนะคือต้องใช้มืออย่างเดียวนะฮะ ไม่สามารถใช้จอบได้เลยนะ กว่าจะได้แต่ละหัว ไม่ง่ายเลยนะผู้ชม เนี่ย หวานอยู่หวานอยู่ อืม
อืมกำลังขนมา กำลังมา
มีเจ้าของบ้าน
นี่เจ้าของสวน ไปขนอะไรมารังผึ้งเหรอ อืม
พอลองชิมลูกนี้ดู
ไม่เห็นพ่อชิมนะ แต่ว่าเห็นคิวสั่งชิมก็พอ อืม เนื้อก็ประมาณนี้ วิวก็หลักล้านท่านผู้ชมเอ้ย ดู จุดสูงสุดของดอย Angkhang อยู่นู่น ท่านผู้ชมเห็นไหม
อร่อยมาก
แล้วนู่นนู่น จุดสูงสุด จริงๆผมว่าลูกนี้ก็สูงนะ น่าจะพันกว่า
เม็ด
ค่ะ อ่ะกินแล้วครับ <laughs> นี่
มีเยอะผมเนาะ
บัวหิมะมีเยอะ ใครอยากจะมา กินแบบสดๆเหมือนเราก็ทักมาหาเราได้นะพี่สังเนาะเดี๋ยวเราพามาลุยกันแบบนี้เลยนี่
ครับ
โอ้
กรอบมาก
กรอบมาก ความกรอบนี่คือกรอบ number one เลย แต่ ของอีคิวซังอันนั้นหวานกว่า
รู้เลือกได้
เนาะคุยแล้วฮะเขาเป็นคนเลือกเองอ่ะเราเราไปดู
คุณเขาขุด
วิธีการขุดกันดีกว่า เนาะ
ครับ
ตามปะ
เราถ่ายแบบยาวๆเลยไหม
ได้ปะไม่วางแล้ว นู่นไปดูพี่คนนู้นขุด กว่าจะได้หัวออกมานี่ ไม่ง่ายเลยนะ กว่าจะได้แต่ละหัวแต่ละหัวนี่ นี่ฮะขุดขุดไซส์มือล้วงล้วงจวกจวกกันแบบนี้เลย นะได้หัวออกมาละ นี่ โอ้กว่าจะได้ก็คือ หัวที่มันอยู่ในดินนั่นฮะ นี่ลูกนี้คือถ้ามันหักอย่างนี้ไม่เอาแล้วเนาะ ไม่เอาละนี่ เนอะ นี่ฮะมาเป็นหัวเป็นหัวแบบนี้เลย นี่
ดังป๊อกแป๊ะแล้ว
ใช่ครับเนี่ย รู้สึกว่าจะได้โลละสิบเอ็ดบาทอยู่เนาะ เอาเหรอ
ราคาโตแล้วพี่
ราคาตกละ
ห้าบาทกับสิบบาท สิบบาทห้าบาทสิบบาท
โอ้ยปีนี้ทำไมราคาลงเร็วจัง
มีค่าไฟ
อันนี้ใบขายแบบรวมเลยเนาะ
ตูนก็ เจ็ดบาทพี่
รวมเจ็ดบาทผ้าคะไซส์ โอ้ ในราคาสวนนะ ฮะ อืมลูกอิคิวซังนี่หวาน หวานฉ่ำเลย มา เรามาถอนให้ท่านผู้ชมดูว่า อืมนี่ได้แบบนี้
แต่นี้ก็ แค่นี้นี่เด็ดตรงนี้
ใช่ เด็ดออกมาก็จะได้หัวแบบนี้ มันคือหัวอะโวคาโดเอ้ยไม่
ไม่ใช่
หัวอะไรนะ
หัวบัวหิมะ
หัวบัวหิมะนั่นเองนี่ที่เราเห็นนี่คือต้นบัวหิมะหมดเลย
เพราะ
ส่วนต้นที่เราเห็นนี่คือต้น
อันนี้เหรอครับ
ใช่
อะโวคาโด
อะโวคาโดนั่นเองนี่เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะ
พอ
ครับ
เราดึงมันออกได้ครับ
ดึงออกได้ก่อนก่อนที่จะดึงเขาก็จะ ตัดต้นมันก่อนน้องจะสั่งเนาะ
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ตัดตัดตัดใช่ให้มันเหลือแต่ตอแบบนี้ ตัดเสร็จเขาก็จะดึง
เขาลองดึงดูไหม
มาเดี๋ยวพ่อลองดึงให้ท่านผู้ชมดู ไปกดตดก่อนนั่นไหม
ไปก่อนนู้นดีกว่า
ไป มามือเปื้อนด้วยกัน นี่
ก่อนนี้
นี่ท่านผู้ชม เวลาขุดเขาก็จะ ขุดกันแบบนี้ดึงกันแบบนี้เลยนี่ ได้ยินไหม นี่ท่านผู้ชมเอ้ย
วันนี้มา
นี่ ท่านผู้ชม ดู ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ว้าวนี่ใหญ่ คือใหญ่แบบดูมันแตกแล้วไอ้คิวซังเห็นไหม นี่ แล้วก็ เด็ดออกแบบนี้ นี่ นี่ วันนี้มาเป็นคนขุดบัวหิมะวันหนึ่ง นี่
อืมอันนี้เราไม่เอาอะ
อันนี้ก็จะเป็นแง่งของมันเอาไว้ปลูกปีหน้าได้นี่ นี่ก็จะได้หัวแง่งของมันแบบนี้เอาไว้เพาะปีหน้ากลายเป็นต้นอะโวคาโดอีกละต้นบัวหิมะขึ้นมาใหม่นี่
เรากินอะโวคาโดเยอะมันก็เลยตำไปเยอะมาก
ท่านผู้ชมเป็นพวงๆเลย โอ้ยพวงนี้ไม่มีใหญ่เท่าไหร่นะแล้วเขาก็จะวางไปแบบนี้แล้วเขาก็จะมา
แล้วก็ เด็ดเด็ด
เด็ดนี่ดูหัวมัน
มันอยู่ใต้ดินเลยครับ
ใหญ่ไหม อยู่ใต้ดินแบบนี้ กว่าจะได้แต่ละหัวนี่ไม่ง่ายนะ ฮะดูพี่เขาขุดเนี่ย ขุดขุดลงล้วงแบบนี้ท่านผู้ชม กว่าจะได้แต่ละหัวเดี๋ยวเช็ดมือก่อน มือเปื้อนเลย เล็งกล้องดีๆนะ นี่ฮะผ้าเช็ดมือของเรา ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ก็สั่งผ้าเช็ดมือ
ใช้
<laughs> ใช้ใบของมันเช็ดเลยนี่
บัวหิมะ
ฮะจะได้จับกล้องได้ จับมีดด้วย นี่ฮะก็จะขุดขุดล้วงๆแบบนี้จนได้หัวบัวหิมะขึ้นมาแล้วก็พร้อมส่งให้เราได้รับประทานทั่วไทย โอ้มันก็มีหัวแบบ โอ้ที่สั่งดึงขึ้นมาท่านผู้ชม <laughs> ดู
อ่ะพ่อเราลองกินดู เราได้กินไปหมดแล้วนะ
อิ่มแล้วอ่ะ ท่านผู้ชมหัวนึงกินไม่หมดอ่ะ อืมเอา
ช่วย อันนี้เขาจะเอาไว้ปลูกปีหน้าต่อใช่ไหม
แม่นแล้ว
อันนี้รากของมันใช่ไหม
ใช่
ยังไม่โตเลย
แล้วเขาไม่เอาแล้วที่ลูกดึงอ่ะ
เนี่ย
ใช่ มันเล็กไป
นี่ นี่
ได้อยู่ กว่าจะได้แต่ละหัว ง่ายไหมคิวซัง กว่าจะได้เงินแต่ละบาท
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายเลยใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นท่านผู้ชม เวลาสั่งซื้อก็ อย่าต่อเขาเยอะเลยนะคิวซังเนาะ
ครับ
เพราะว่าไม่ง่ายเลยกว่าจะได้แต่ละต้นแต่ละหัวให้ท่านผู้ชมได้ทานกัน ดังนั้น นี่ฮะ กว่าจะขนลงไปยังถนนเส้นหลักที่อยู่ในหุบข้างล่างได้นี่ก็คือ ไม่ง่ายเลยท่านผู้ชม เนี่ยเราขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้เป็นไง หัวยกเป็นที่เป็นที่ใช่ไหม
โหยก
ไม่ใช่อีคิวเกือบตกรถเนี่ย
คือมันอันนั้นอะ
<laughs> บรรยากาศ ก็ดีวิวก็สวยสุดยอดบรรยากาศวันนี้ท่านผู้ชม กับบรรยากาศพาทัวร์สวนบัวหิมะนะครับ ที่ตอนนี้กำลังขุดกันแล้วนะครับ แต่ว่า เรายังไม่ขายนะ เราจะขายกันนู่นแหละ ไม่รู้ว่าจะมีให้ขายหรือเปล่านะ ถ้ามีให้ขายเราก็จะขาย แต่ถ้าไม่มีให้ขาย เราก็ไม่ขายนะ เพราะว่า ยังไงอะ กว่าจะได้แต่ละหัวนี่ไม่อยากต่อราคา คนปลูกอะ เพราะว่ากว่าเขาจะได้ตังค์แต่ละบาทนี่คือปีละครั้งนะท่านผู้ชม ปลูกตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วกว่าจะได้ขาย เนี่ยตุลาพฤศจิกากว่าจะได้ขายท่านผู้ชม นะ นู่นฮะ สงสัยต้องปล่อยให้นางมารับจ้างขุดบัวหิมะสักวันแล้วล่ะ เอาไหม
อันนี้ดึงเอาอย่างเดียวใช่ไหม
ฮะ
ดึงเอาอย่างเดียว
ดึงเอาอย่างเดียวนั่นน่ะ ดูพี่เขาสิ เห็นไหม กว่าจะได้แต่ละหัว
อืม มันแข็ง
เนาะ น่ะ ขุดไปดึงไป น่ะ
ต้องใช้แรง
ใช้แรงอย่างเดียว น่ะ เห็นไหม ยากไหม ยากกว่าขุดไอหัวมันสำปะหลังอีกนะ น่ะ น่ะ เห็นไหม เนาะ กว่าจะออกมาแต่ละหัว ท่านผู้ชมเอ้ย
มันดังเปาะเลย
ไม่ง่ายเลย บางทีหัวหนึ่งประมาณสัก โลหนึ่งก็มีนะ
หัวหนึ่งโลเลยเหรอครับ
ใช่ครับ สุดยอดบรรยากาศ อ่ะ พอยัง
เอาเลยครับ
พอแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
โอเค วันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้นะ กว่าจะได้บัวหิมะแต่แต่ละหัวนี่ไม่ง่ายเลย ใครสนใจอยากได้ก็ หลายเพจตอนนี้เริ่มขายกันละ ขายในราคาที่แบบ ไม่แรงด้วยนะ อุดหนุนเกษตรกรชาวดอย ช่วยๆกัน ก็จะได้ส่งผลผลิตให้ทุกท่านได้ ได้กินกันถึงบ้านเลยนะครับ อ่ะท่านผู้ชมเก็บบรรยากาศนะครับ การเก็บบัวหิมะของพี่น้องบนดอย Angkhang กันประมาณนี้เนาะกิซังเนาะ
ครับ
หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบในการออกมาลุยบรรยากาศบนป่าบนเขาแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ ซึ่งน้อยคนมากที่จะได้มาชมบรรยากาศแบบนี้เนาะกิซังเนาะ
ครับ
ใครอยากจะมาเหมือนเราหรือว่าอยากจะมาชิมบัวหิมะสดๆจากชาวสวนแบบนี้ แล้วก็ซื้อกลับบ้าน สดๆจากบนดอยแบบนี้ก็ทักมาหาเราได้เดี๋ยวเราพามาลุยกันแบบนี้เนาะกิซังเนาะรับรองว่าท่านจะได้ adventure แล้วก็มาได้ชมวิถีชีวิตของชาวบ้านที่กว่าจะได้ผลผลิตแต่ละชิ้นแต่ละอย่างมันไม่ได้ง่ายเลยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ฮะใครสนใจอยากจะได้ก็ทักมาหาเราได้เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมมาแบบนี้ แล้วก็อยากจะกินก็ทักมาหาเดี๋ยวเราส่งมาให้ถึงบ้านเลยนะแต่ว่าขออีกสักช่วงหนึ่งสำหรับบัวหิมะนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันยังไม่หวานมากเนาะคิวซังเนาะแต่กินได้ละฉ่ำๆเนื้อเป็นสีน้ำผึ้งแล้วเนาะคิวซังเนาะ
ครับ ครับ
คิวซังเห็นผึ้งไหม
ไม่เห็น
นู่น หลังผึ้งอยู่นู่นท่านผู้ชม อยู่ใต้ต้นอะโวคาโดเลยบ่งบอกได้เลยนะครับว่าไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยนะครับ
น้ำ นั่นเหรอ
ใช่ครับที่ไหนมีผึ้งก็ที่นั่นก็จะบ่งบอกได้ว่ามัน มันคือวิถีเขาเรียกว่าอะไรนะ ชาวดอยที่ยังอยู่กับการปลูกผักแบบปลอดสารกัน
พ่อมันต่อยไหมครับ
ต่อยสิ
ถ้าเราไปทำอะครับ
ฮะถ้าเราไปทำมันใช่ไหม
ครับ
ใช่ถ้าเราไม่ทำแต่ถ้าเราไม่ทำใช่ไหมมันก็ไม่ทำอะไรเราใช่ไหมล่ะ
ครับ
นี่คือวิถีชีวิตของคนดอยนั่นเองนะฮะกับบรรยากาศ
เพราะ
วิว
อันนี้สายพันธุ์อะโวคาโด
อันนี้บูธเจ็ดครับดูลูกของมันจะกลมๆใช่บูธเจ็ดอันนี้แฮชนี่
วุฒเจ็ด หมดแล้ว
หมดแล้วส่วนนี้หมดแล้วนะฮะ
แต่ส่วนป้าต่ายยังไม่หมด
ใช่ใช่อ่ะบรรยากาศวันนี้ก็เก็บมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้นะคิดซังเนาะ
ครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้สองคนพ่อลูกของเราได้อ่ามีกำลังใจในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้เนาะอย่าลืมอะไรนะครับพี่คิวซัง
ครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่งด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังและพ่อคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงครับ
ไม่ซุงค่ะ